ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง 16 กรกฎาคม เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมเจ้านี้ก็เป็นแนวทางวิ่งตัวเดียว เป็นแนวทางของเสือคิมชากังราว ฝากมา วิ่ง9วิ่ง9 9วิ่ง9ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านแนวทาง10บน ฝากมา1ตัวเดียว ฝากมา1ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา0ตัวเดียว สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล เจ้านี้ครับท่าน เป็นแนวทางวิ่งบนล่าง7กับ9คู่71 74 76 79 91 94 95เทพบันลือสูตรขั้นเทพ ต่อมาเลยเจ้านี้ เดตาชุดเต็มล่าง ฝากมา84 83 98 93 54 74 59 88 79 18 13 78 58 94 53 73ต่อมาครับ เจ้านี้ ชุด5ตัว ฝากมา 38961 38961 ฝากมา5ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ชนเต็ม ชนเต็มชุด3ตัวชนเต็ม ฝากมา ชุด1 2 4ชนเต็มจิกนะท่าน2เจ้านี้เนาะ ก็ฝากมาแนวทางชุด3ตัวด้วยเต็ม7นะ0 1 6 0 2 5 0 3 4 4 5 8 4 6 7นะท่านแคปหน้าจอได้เนาะ ต่อมาเลยเจ้านี้นอนู๋ นอนู๋ครับท่าน ก็ แนวทางใหม่นี่ครับ3 5 6 4 5 6 3 5 7 4 5 7 3 7 6 4 7 6 3 7 7 4 7 7 3 9 6 4 9 6 3 9 7 5 9 7ต่อมาใบนี้ครับ เทพบันลือสูตรขั้นเทพ เด่นบนฝากมา7 1ตัว แล้วก็ฝากมา7 1 7 4 7 6 7 0 7 9 6 0 6 9เทพบันลือสูตรขั้นเทพ มาต่อกันเจ้านี้เลย ก็เป็นแนวทางของซูมาอี ฝากมาบนเด่นเปกรอง5ชุด958 954 953 898 894 893 508 504 503 วิน580349ต่อมาครับใบนี้ครับ ชุมแพ ฝากมา49 40 39 30อดีตที่แล้วก็ผ่าน0 5 6 6 5 0 6 0 5ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาคู่2ตัว4คู่ ดึงคู่49 ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยฝากมาแนวทาง3ตัว209 219 229 239 249 309 319 329 339 349 409 419 429 439 449หลักร้อย2 3 4 5เก็บหน้าจอได้ชุด2ตัว ก็ฝากมาด้วยต่อมาเลยล่างตรอง2ตัวนี้ ผสม2ตัวล่างเน้นตรอง20และก็25 40 45ต่อมาใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุดเดียว3ตัว ฝากมา817 817คู่2ตัว1771 1771ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเจ้านี้เสือคิมชากังราว ฝากมาคู่19 29 39 49 69 79 89ตามด้วย99ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทาง พญาครุฑฝากมา483 697ฝากมา2ชุด3ตัวแล้วก็ชุด2ตัว83 84 96 97 83 84 96 97ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมารวมชุด3ตัว205 605 584 645 2 4 5 8 4 5 6 8 4 รวม7ชุดแนวทาง3ตัว ต่อมาเลยเจ้านี้รินซัน ฝากมา136 156 236 256และก็36 46 56 37 47 57ก็ฝากมารวม หลายชุด เป็นแนวทางต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทางครบรสน89023แล้วก็รวมชุด023 028 029 038 039 089 28 238 239 289 389ก็ขอบคุณมากเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย